สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์กับเรื่องราวความสนุกสนาน แต่รับรองได้ว่าไม่ไร้สาระอย่างแน่นอนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แพรก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมากระตุกต่อมความคิดของเพื่อนๆอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
ช่วง Teen Talent พูดคุยกับครอบครัวนักสร้างสรรค์นิทาน โลกในจินตนาการของเด็กๆ กับครอบครัวสำนักพิมพ์ก้อนเมฆ ช่วง Teen Style ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กับการอบรมทำขนมไทย กับโครงการเวลาเป็นของมีค่า ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ช่วง TK Teen พบความน่ารักสดใสของภาพบรรยากาศโครงการลับสมองประลองปัญญา สรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ เจ็ด ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
เจ้าหญิงกระต่ายขี้อายหนักหนา ไม่กล้าสบตา ไม่กล้าทักทาย จับมือแม่เดิน เพลินชมดอกไม้ แต่ถ้าพบใคร ไม่กล้าพูดจา โน่นคุณลุงตุลคุณแม่ร้องทัก เจ้าหญิงอึกอัก แม้เคยคุ้นหน้า ส่งยิ้มเขินอาย ม้วนไปม้วนมา ยืนหลบหลังขา แม่จ๋าช่วยที เพื่อนๆคงแปลกใจใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมวันนี้นะคะ แพรถึงมายืนอ่านนิทานให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ ในวันนี้ค่ะแพรจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยกับครอบครัวสำนักพิมพ์ก้อนเมฆค่ะ แต่ครอบครัวสำนักพิมพ์ก้อนเมฆจะเกี่ยวข้องอะไรกับหนังสือนิทานเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวตามแพรเข้าไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยค่ะ โอ้โหเจอกันพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อเมฆแล้วก็แม่เอ๋ยนะคะ จากครอบครัวสำนักพิมพ์ก้อนเมฆอุ้ยถือของกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ วันนี้เราจะไปปฏิบัติภารกิจเล่านิทานกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหดูสิ
วันนี้เรามีภารกิจที่จะมาเล่านิทานให้ลูกๆที่โรงเรียนฟังค่ะ
อืม ไปเลยไหมคะ
ไปเลยครับผม
โอ้ยไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดี
ดี
ค่ะ เก่งมากเลย เด็กดีอย่างนี้วันนี้ เดี๋ยวพ่อแม่กับแม่เอ๋ยจะมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆทุกคนฟัง
เรื่องนี้ชื่อว่า กระต่ายขี้อายใครชอบกระต่ายบ้างครับ
หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเล่านิทานให้กับน้องๆได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกสนานมากเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะแพรก็นั่งอยู่กับพ่อเมฆและก็แม่เอ๋ยค่ะ จากครอบครัวสำนักพิมพ์ก้อนเมฆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นค่ะ พูดถึงภารกิจเมื่อกี้หน่อยที่เราไปทำกันมาเอ่อภารกิจนี้เนี่ยคือทำนานแล้วหรือยังคะ แล้วก็อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดโครงการนี้
ความจริงเราเริ่มต้นเนี่ยจากการมาเล่านิทานให้ลูกฮะคือโรงเรียนเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์บ้านและโรงเรียนนะฮะคือโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้ผู้ปกครองมาทำกิจกรรมกับนักเรียนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ปกครองบางคนอาจจะมาสอนดนตรีมาสอนทำอาหารทำขนมแต่เราทำหนังสือเด็ก
อื ม
นิทานใช่ค่ะ
เออทำนิทานก็เลยมาเล่านิทานให้ลูกฟังแล้วก็เพื่อนๆลูกฟังในห้อง
โอ้โห
ครับผม
ค่ะ อ่ะ พูดถึงภารกิจกันไปเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่หนังสือนิทานเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่เราเห็นกันตรงนี้นะคะ
ฮะ
สำนักพิมพ์ก้อนเมฆเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
สำนักพิมพ์เราก็คือเกิดขึ้นพร้อมๆกับการที่เราเริ่มเป็นคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
จากตอนแรกก็คือเริ่มต้นเราคิดว่าเออจะทำเป็นที่ระลึกเป็นนิทานให้กับลูกเราเอง
อืม อืม ค่ะ
แต่พอค่อยๆเริ่มทำไปแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเล่มทีละเล่มเนี้ยค่ะ
อ
ตอนแรกืเรากะตั้งใจมาทำปีละเล่มแต่ไปมาเอ๊ะเริ่มพูดได้มีสิ่งต่างๆเข้ามาเริ่มดื้อเริ่มไม่กินผักเราอยากจะสอนเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยฮะก็ผ่านนิทานก็เลยทำนิทานขึ้นมา
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าหนังสือนิทานแต่ละเล่มจะต้องมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายไปหมด
มีที่มาที่ไป
ใช่ทุก
เลย
ทุกเล่มใช่ฮะ
เล่มเลยค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของเนื้อหาอย่างที่บอกก็คือเราต้องการที่จะสอนเขา แล้วเราแบ่งเนื้อหาแต่ละเล่มเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะอย่างแรกเริ่มเลยเนี่ยจริงๆเราก็ทำเรื่องของศิลปะกันมาก่อนนะคะแบบ
ค่ะ
พ่อเมฆเองก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของของการออกแบบแล้วก็แม่เอ๋ยเองก็เรียนจบทางด้านการออกแบบมาเราก็เลยเอาอะไรที่ใกล้ตัวเนี่ยเราสอนเรื่องของศิลปะดีกว่าเด็กๆทุกคนชอบวาดรูปค่ะเล่มนี้ก็เลยถูกเลือกขึ้นมาทำเป็นเรื่องแรกเลยก็คือสอนเรื่องของสีต่างๆเด็กๆก็จะได้รู้จักสีผ่านรูปภาพที่สวยงามน่ารักแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เป็นแม่สีก่อน
เขาก็จะอ่าเราจะเริ่มเรียนจากแม่ส
อ๋อค่ะ
ี แล้วก็ภายในเล่มเด็กๆจะรู้ว่าอ๋อพอเริ่มเอาแม่สีมาผสมกันมันก็จะเป็นสีต่อไปต่อไป
ค่ะ
แล้วต่อมาเราก็ขึ้นเอ่อขยับไปตามเรื่องที่เราอยากจะบอกเล่าลูกโดยผ่านหนังสืออย่างเช่นเรื่องของการพูดเพราะเล่มนี้ก็คือเป็นเล่มที่เริ่มจากการที่เราทำหนังสือทำมือขึ้นมาก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ส่งเข้าประกวด
อืม
ประกวดได้รางวัลของรักลูกอวอร์ดแล้วเราก็เลยเริ่มคิดว่าถ้างั้นเราเอามาทำเป็นรูปเล่มดีกว่าโดยสอนให้เด็กๆเนี่ยพูดมีหางเสียงเหมือนกับหางของเต่าเด็กๆเนี่ยจะได้จดจำได้ง่ายว่านี่ไงตรงท้ายต้องมีหางงอกออกมาเวลาคันพูดก็เหมือนกันก็จะต้องมีคำว่าครับมีคำว่าค่ะเป็นลักษณะวิธีการสอนที่เนื่องจากเราใช้วิธีนี้กับลูกเราได้ผลเราก็เลยถ่ายทอดออกมาในหนังสือด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ทุกครั้งที่เราทำหนังสือเนี่ยเราไม่อยากให้จบแค่นิทานอยากให้เขาไปใช้ต่อเนื่องได้นะฮะอย่างเล่มนี้ถ้าเกิดสมมติสามารถทำกิจกรรมอยากไปเล่นว่าวหรือแค่ไปทัวร์ในเกาะรัตนโกสินทร์ได้ก็เราก็ถือว่าเป็นแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นครอบครัวเป็นกิจกรรมในครอบครัวแล้วครับผม
ใช่ ค่ะ ก็ทุกเล่มเนี่ยจะคิดไว้ว่าเออมันมีอะไรที่สามารถจะต่อยอดได้
ค่ะ
ไม่ได้จบแค่ในหนังสือค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
อย่างนี้แพรจะสังเกตเห็นว่าหนังสือส่วนใหญ่อะที่แพรเห็นเนี่ยของเอ่อสำนักพิมพ์เนี้ยเนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบว่าบทกลอนอันนี้เป็นค่
ใช
ค่ะ
วามชอบส่วนตัวของพ่อเมฆกับแม่เอ๋ยด้วยไหมคะ
เป็นความชอบก่อนแล้วก็เราต้องเรียกว่ายิ่งทำยิ่งมีประสบการณ์เพิ่มนะฮะ
ค่ะ
คือเอ่อที่อยากแต่งเนี่ยตอนแรกผมแต่งเป็นร้อยแก้วเรื่องคุณเต่าพูดเพราะนะครับ
ค่ะ
เอ๋ยเนี่ยเป็นคนวาดรูปนะฮะแต่เวลายังเหลือเขาก็เลยเปลี่ยนจากร้อยแก้วเป็นร้อยกลองเป็นคำกลอนแล้วเราก็ลองทดสอบเด็กชอบนะฮะคือเด็กชอบอะไรที่มีสัมผัสนะฮะมันเหมือนเหมือนเสียงดนตรี
อืม ใช่ เพราะหนูจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะจำได้เพราะว่าแบบมันจะเป็นคำกลอนคำที่มันเชื่อม
ค่
ใช่
กัน
ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ส่งผลมาว่าเนี่ยก็ยิ่งทำยิ่งเก่งต้องว่าอย่างนั้น
<laughs>
<laughs>
คือเราอยากทำหนังสือเด็กเล็กเด็กเล็กปั๊บต้องหนึ่งต้องเป็นคำกลอนแล้วล่ะสองคือวัสดุที่ใช้เนี่ยอยากให้มันเป็นบอร์ดบุ๊กแข็งแรง
ค่ะ
อาแข็ง
ด้วย
แล้วเด็กเขาบางทีเขาดึงแรงนะคะ
อืม ค่ะ
มีกัดมีแทะบ้างนิดหน่อยชิม
อืม
ๆ หนังสือด้วยค่ะ
<laughs>
อันนั้นก็ต้องทนทาน แต่ว่าในความทนทานก็ต้องปลอดภัย
ค่ะ ปลอดภัย
ค่ะ
อืม
อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ พูดถึงความสำคัญของนิทานหน่อยค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากที่จะสร้างความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเสริมในเรื่องพัฒนาการของเด็กๆเนี่ยมาก
อืม
สิ่งที่อยากจะแนะนำแล้วฝากไว้ก็คือ เอ่อ หนังสือนิทานเนี่ยยิ่งเริ่มอ่านให้เขาฟังเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เดี๋ยวนี้หลายๆคนจะพอทราบว่าถ้าอ่านให้ตั้งแต่ทราบว่ามีลูกอยู่ในท้องเนี่ย
อืม
ยิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเสียงดนตรี แล้วก็เป็นคำพูดที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งผ่านไปถึงลูก เขาจะคุ้นเคยกับเสียงของเรา
อืมค่ะ
อันนี้ก็พิสูจน์มาแล้วอย่างตอนที่คุณพ่อเนี่ยเล่านิทานให้เขาฟังตลอดตั้งแต่ตอนอยู่ในท้อง
ค่ะ ค่ะ
พอออกมาเนี่ยเขาร้องไห้งอแงปุ๊บเขาก็ได้ยินเสียงคุณพ่อปุ๊บเขาหยุด
อ
เขาจำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ืม
แล้วก็เนี่ยสิ่งที่เขาสะสมมาตั้งแต่เขายังพูดไม่ได้
ค่ะ
พอวันหนึ่งที่เขาพูดได้ขึ้นมาเขาหยิบเอาศัพท์ที่เขาเคยฟังจากในนิทานเนี่ย
อืม
ขึ้นมาพูดกับเรา แปลว่าคลังคำศัพท์เนี่ยจริงๆแล้วมันได้มาจากนิทานไม่ใช่จากการที่พ่อแม่สอนเขาโดยตรงค่ะ
อื ม ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อยากจะให้พูดถึงในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
ก็ถ้าเกิดเป็นวัยที่เล็กนะฮะ
ค่ะ
ก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังก่อนแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่เขาอ่านได้เนี่ยจากที่เขาเคยเป็นผู้รับสารเนี่ยอยากให้เป็นผู้ส่งสารให้เรากลับบ้างนะฮะเราจะเห็นพัฒนาการของเขาเลยว่าคำไหนที่เขายังสะกดไม่ได้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคอยช่วยนะครับหรือถ้าเกิดสมมติเขาอ่านได้คล่องแล้วเนี่ยผมว่ามีเวทีประกวดมากมายเลยนะฮะที่เขาแสดงออกได้ว่าเขาเนี่ยสามารถเล่านิทานคืออย่างน้อยเนี่ยเขาสามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่เขาเข้าใจในนิทานเนี่ยให้ผู้อื่นได้รับทราบนะครับก็ฝากเรื่องการอ่านตั้งแต่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยฮะตั้งแต่อยู่ในท้องถ้าเกิด
ค่ะ
ไล่ตามวัยเลยถ้าเกิดสมมุติสามารถอ่านได้เองเนี่ยลองให้เขาอ่านเลยครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวนักอ่านตัวยงเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เล่านิทานได้สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจค่ะ อยากจะมาฟังน้องๆเล่านิทานนะคะ มาได้ค่ะ ที่โครงการลับสมองประลองปัญญา สรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่เจ็ดนะคะ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ พ่อเมฆและก็แม่เอ๋ยนะคะ ครอบครัวสำนักพิมพ์ก้อนเมฆค่ะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ